แชทมึงดูผลงานคนไทยกันมา
Can you back? Can you back?
แม่งวะ
Bro, hello? Oh, you ignore my call, huh?
เอาแล้ว
มึงบ่นเหี้ยอะไรทั้งเกมเลยวะ กูรำคาญเหี้ยมึงพูดเหี้ยของมึงทั้งเกมเลยจอกปากแม่งมาพูดเหรอ พูดพ่อพูดแม่งไม่หยุดเลย
เฮ้ย โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวแม่พูดน้อยๆหน่อย
โอ้ยเหี้ยกลัวนะเนี่ยกูเจอเหี้ยเหี้ยค้างแล้วเหี้ยเนี่ยใหญ่พี่กูขอร้องละใหญ่กูกดเจอแม่งในแรงเลยน่ากลัวเกินไปวะไม่เอาไม่เอาไอ้กูเจอในแรงนี่กูร้องไห้นะเว้ยไอ้เหี้ยวอเทคอะเฮ้ยไอ้เหี้ย it's you man hello lunatic เทีย เฮ้ยแต่มันเขียนไม่เหมือนกันนะมันจอมปลอมปะเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย impostor ปะเนี่ย
เอากวางสีรองเลยไอ้เหี้ยเปิ้ม กูบอกสีรองเลย ไอ้เหี้ย
คอมึงรอดมาถึงทุกวันนี้ได้ไงวะกูถามจริงเถอะกูขอร้องละบอลเทคไอ้เหี้ยอะไรนะลูนาติกเทียมึงเอาไปเลยสองคนเนี้ยมึงเอาไปกันเลยไอ้นะวงการเนี้ยของพวกมึงสรุปไอ้เหี้ยสรุปใครคือใครเนี่ยกูงงหมดแล้วไอ้เหี้ยตัวเลี้ยงแต่ละคนเนี่ย